สิเว้าให้ฟัง เรื่องของมาดามนี่ล่ะค่ะว่า เฮาดำเนินชีวิตอยู่กับฝรั่งโดยที่เฮาบ่ได้ศึกษานิสัยใจคอ เฮาก็สิบ่เข้าใจเพิ่นและเพิ่นก็บ่เข้าใจเฮาคือกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งภาษา ก็คือ โตที่มันทำให้เฮาน่ะ มีปัญหา ในการใช้ชีวิตแต่ละวันพี่น้อง มาดามน่ะเจอมาแล้วพี่น้อง ตอนนั้นน่ะ เท้าไปถึงความหลัง 4-5 ปีที่ผ่านมาค่ะ อยู่บ้านหลังเก่าอยู่พู้นอยู่คุรุเนาะค่ะเนาะ มาดามก็บ่ฮู้ว่า คือเฮานี่บ่ได้ภาษาเฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าสิ่งที่เราเครียดหรือเราเป็นอิหยังสักอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนั้น หมาเราเลี้ยงหมาไว้สองตัวมันทะเลาะกันพี่น้อง มันทะเลาะกัน เรานั่นหงุดหงิดแบบคือจั่งคนเป็นวัยทองนี่ล่ะพี่น้อง เราหงุดหงิด อยู่นี่เขาบ่ตีหมาเดะพี่น้อง เขาบ่ตีสัตว์ เขาบ่รังแกสัตว์ เขาบ่ตีสัตว์เนาะ หมาทะเลาะกัน ลาวก็คอยห้ามหมา บัดมื้อนั้นจักลาวเป็นอิหยังพี่น้อง ลาวใช้มือน่ะหยุมตรงหนังข้างหลังคอมันน่ะขึ้นพี่น้อง ขึ้นจั่งซี้เลยเดะ ขาลอยจากพื้นเลยบักโตใหญ่น่ะ บักโตใหญ่น่ะขาลอยเลยเพราะว่า มาดามก็เห็นก็แบบตกใจเนาะ เราบ่เคยเห็นเลาแสดงอาการน่ากลัวขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ คิดในใจโอ้ ตาหยุมหมาก็ยังหยุมขนาดหมาอยู่นำกันมา11 17 18ปีเนาะ มื้อใดน้อมาดามสิถูกหยุมคอมั่งเนาะ คิดในใจพี่น้อง คือเป็นตาย้านแท้ว่าซั้น มาดามก็เลยไป ซุกเลาออกจากหมาบ่ให้เลาแบบมีอารมณ์แบบ รุนแรงเนาะ แล้วก็ปล่อยหมาลงหมามันก็แยกกันไปไผไปมันมันย้านเนาะ หลังจากมื้อนั้น นั่นแหละคือครั้งแรกที่มาดามเห็นความอารมณ์รุนแรงของเลา เราก็รู้สึกว่าเราย้านเดะพี่น้อง เราบ่ได้คบกันนานนม เราบ่รู้นิสัยลึกๆของเขาอะเนาะ จนมื้อหนึ่ง น่ะ มาดามน่ะ ส่งเงินไปใช้หนี้มาดามติดหนี้อยู่เมืองไทยพี่น้อง มาดามติดหนี้อยู่เมืองไทยน่ะแสนเป็นแสนพี่น้อง มาดามก็ได้เงินจากการเรียนหนังสือเนาะมาดามได้เงินจากการเรียนหนังสือมาดามก็เก็บเก็บเก็บสะสมไว้ แล้วก็ส่งไปในแต่ละเดือนส่งไปเพื่อให้ลูกเอาเงินน่ะไปปิดหนี้บัตรเครดิต บัตรเครดิตหลายๆบัตรจนแบบนับบ่ถ้วนเลยพี่น้อง ตอนเฮ็ดงานอยู่โลตัสน่ะเครดิตดีหลายพี่น้องบัตรตัวใดไปสมัครก็ได้เบิดเต็มวงเงินเต็มวงเงินพี่น้อง ใช้ม่วนหลายใช้ม่วนแรงเงินน่ะ จนกระทั่ง ติดหนี้เป็นแสนแล้วบ่มีเงินไปจ่ายเขาพี่น้องพอมาอยู่นี่ ก็เลยส่งเงินไปบ้าน เอาเงินบอกลาวน่ะว่าฉันจะส่งเงินไปบ้าน เธอทำไมต้องส่งเงินไปบ้านบัดนี้การที่สิเว้าว่าฉันติดหนี้ก็เว้าบ่เป็นอีกจักสิว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ มาดามก็บอกว่าฉันต้องส่งไป ลาวก็เลยเข้าใจว่าเฮาส่งเงินให้ครอบครัวเฮา ทั้งๆที่มาดามบ่เคยส่งเงินให้ลูก ส่งอยู่ส่งให้แม่ค่ะ แต่ก็ส่งส่วนน้อยเนาะของอีแม่เนาะ ของอีแม่มาดามให้ลาว 2,000 แหน่ ลางเดือนก็ได้ให้ ลางเดือนก็บ่ได้ให้เนาะพี่น้อง พอเสร็จแล้ว ลาวละโมโหแหม ลาวโมโหสูนให้เฮาว่าเฮาส่งเงินไปบ้านนู่นนี่นั่น ลาวน่ะเฮ็ดอิหยังก็แบบกระแทกนะพี่น้อง กระแทกปึ้งปังปึ้งปังใส่แบบ เฮ็ดใส่เฮาน่ะ กระแทก เปิดตู้เย็นก็กระแทก เปิดอิหยังก็เฮ็ดแบบให้มันมีเสียงดังขึ้นแบบ ประมาณว่า กูสูนอะไรประมาณนี้เนาะ มาดามก็คิดในใจ โอ้ กูผิดแล้ว กูคิดผิดแล้ว คิดผิดแล้วที่มาเอากับลาวนี่ คิดในใจนะพี่น้อง มันบ่แม่นแล้ว มันบ่แม่นแล้วชีวิตของมาดามฝรั่งมันสิสวยหรู มันบ่แม่นแล้ว มาดามก็เลยบอกลาวบอกว่า โอเค ฉันต้องการกลับเมืองไทย ว่าซั่น มาดามก็เว้าแล้ว ลาวก็บ่สนใจ มาดามก็ไปเอากระเป๋าออกมาพี่น้อง ไปเอากระเป๋าลากออกมา เก็บเอาเสื้อผ้า เก็บเอาของ ทั้งๆที่บ่ฮู้ดอกว่าการสิไปเลยน่ะมันบ่ได้ มันต้องซื้อตั๋วในคอมพิวเตอร์ก่อน ในเน็ตก่อนเนาะ ว่าต้องซื้อตั๋วก่อนการเดินทาง ต้องบุ๊กการเดินทางก่อน บ่ฮู้อะ เก็บเอากระเป๋ากระหยังแล้วก็ฮ้องไห้เด้มาดามน่ะ ไห้ สิกลับ บ่อยู่แล้ว บ่อยู่แล้ว บัดนี้ พอเสร็จแล้ว ลาวก็บ่ปากว่าจั่งใด จนกระทั่งสักพักหนึ่งแหละพี่น้อง ลาวก็เลยมาขอโทษ มาขอโทษ sorry ว่าซั่นเนาะ ลาวเว้าภาษาอังกฤษ ตอนแรกๆอยู่นำกัน ลาวเว้าภาษาอังกฤษเนาะ มาดามก็เดาแหน่หยังแหน่ เพราะว่าตอนนั้นได้เงินมาก็บ่ไปเรียน ลาวโอนเงินให้ไปเรียนก็บ่ไปเรียน มาดามน่ะไปซื้อหนังสือมาอ่านพี่น้อง ซั่วคักบ่ สมอง บัดนี้พอเสร็จแล้ว ฉันขอโทษ ลาวว่าจั่งซี้ สิบ่ให้มีเรื่องแบบนี้ again หมายถึงว่าบ่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหยังซี้เนาะ แบบ มาดามน่ะเก็บกระเป๋าพี่น้อง เก็บกระเป๋าแล้ว จากหม่องที่อยู่นี่ต้องขับรถไปน่ะ 4 ชั่วโมงกว่า ถึงสิฮอดเฮลซิงกิ ถึงสิฮอดหม่องเครื่องบินพี่น้อง ตอนนั้นมาดามก็บ่ฮู้แล้ว สิเมืออย่างเดียวแล้ว บ่อยู่แล้ว อยู่บ่ได้แล้วพี่น้อง ย้านแหม ย้านลาวแหม อารมณ์แต่ย้านเนาะ กระแทกปึ้งปังน่ะ คือคนเฮาน่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้ศึกษากันมาก่อน แค่เขาคุยในเฮาในอินเทอร์เน็ต แล้วก็พ้อ แล้วก็ไปหาเฮา แล้วก็เชิญเฮามาเที่ยว แล้วก็เอิ้นมาก็มาแต่งงานกันโลดจั่งซี้นะพี่น้อง เฮาก็เลยบ่ฮู้ หลังจากมื้อนั้น ทุกอย่างก็ดีขึ้นคือเก่าพี่น้อง ช่วงนั้นมันยังช่วงแรกๆ พี่น้อง มันยังเป็นโปรโมชั่นอยู่ คือมาดามบ่เข้าใจว่าสิ่งที่ลาว เขาเอิ้นหยังล่ะ ที่ลาวหุนหันมุดมัดน่ะ มาดามก็บ่ฮู้เนาะ คือมาดามมาฮู้หลังจากที่ลาวไปหาหมอหลายครั้ง ไปหาหมอหลายครั้งมากเลยพี่น้อง คือภาวะตรงนั้นลาวมันเสื่อมพี่น้อง มันใช้งานบ่ได้ มันเฮ็ดให้ลาวหงุดหงิด มาดามก็บ่เข้าใจเนาะ เฮาบ่เป็นน่ะ ถึงเฮาอยู่ซื่อๆ เฮาก็บ่เป็นหยัง แต่ลาวน่ะ ลาวเป็นผู้ชายเนาะ ลาวคงก็สิจะคิดมากว่า เออ เมียกูก็อายุน้อยกว่ากูตั้ง 15 16 ปี ลาวก็คงคิดตรงนี้แหละ ลาวก็คงจะแบบเฮ็ดให้ลาวหงุดหงิดพี่น้อง แต่มาดามน่ะบอกตามตรง มาดามน่ะเฉยๆ ซื่อๆ บ่เป็นหยัง แต่ว่าอาการวัยทองมาดามก็เป็นอยู่ มุดมัด สูน สูนไว คราวเดียวก็หายพี่น้อง ก็โอเคอยู่ นั่นแหละ มันคือประสบการณ์ของคนที่บ่ได้ศึกษานิสัยใจคอกัน พอมาอยู่นำกันแล้ว เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาน่ะ บ่อยู่แล้ว มีแต่สิเมือพี่น้อง มันย้าน มันย้าน มันตกใจ แล้วมาดามก็แบบ อุ๊ย คิดไปเนาะ เขาสิมาหยุมคอเฮาคือหยุมคอหมาบ่ ขนาดหมาเขาเลี้ยงมากับมือ เขาฮักปานลูก บ่เคยตีจักเทื่อพี่น้อง หมานั่น ฮักหลายเนาะ เพิ่นฮักหมาเพิ่นหลาย เคยตีหมา เพิ่นแพงหมา คนประเทศนี้ตีหมาก็บ่ได้ ตีลูกตีหมาตีอิหยังก็บ่ได้ทั้งนั้นแหละ มันผิดพี่น้อง มันกฎหมายเขาแฮงเนาะ ก็คลิปนี้ก็สิเว้าให้ฟังนั่นล่ะค่ะ การที่บ่ได้ศึกษานิสัยใจคอกัน มาอยู่นำกัน มันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นได้เสมอพี่น้อง เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแหละ คนเฮาน่ะ ก็ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของมาดามฝรั่งขี้นกเนาะค่ะ อัดคลิปแล้วก็สิไปทำงานพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้มาดามนี่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ